ฟ้าก็ยังสวยงามเสมอ
รถรางถูกยกเลิกเพราะว่าปัญหาของการขาดทุนครับ แล้วก็มีรถสาธารณะเข้ามาแทนที่อาจจะประกอบกับการเกิดอุบัติเหตุในบางครั้งทำให้รถรางของเราได้หยุดการบริการลงไป เมื่อปีพ.ศ. 2430 ครับ ชาวเดนมาร์กนายออกเวสเทนโฮร่วมกับพระยาชลยุทธโยธิน ได้ตั้งบริษัทรถรางบางกอกแทรมเวย์คอมพานีขึ้นตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 5พุทธศักราช 2441 บริษัทไฟฟ้าสยามจำกัดได้ควบรวมกับกิจการของบริษัทรถรางบางกอกแทรมเวย์คอมพานีจึงดำเนินกิจการรถรางเป็นต้นมา โดยโรงไฟฟ้าวัดเลียบทำหน้าที่ผลิตกระแสไฟฟ้ากำลังสำหรับเดินรถราง พุทธศักราช 2493 ได้เปลี่ยนชื่อบริษัทเป็นบริษัทไฟฟ้าไทยคอร์ปอเรชั่นจำกัด เมื่อบริษัทหมดสัมปทาน รัฐบาลเข้าดำเนินกิจการและเปลี่ยนชื่อเป็นการไฟฟ้ากรุงเทพ พุทธศักราช 2501 รัฐบาลได้รวมกิจการการไฟฟ้ากรุงเทพกับกองไฟฟ้าหลวงสามเสนเป็นการไฟฟ้านครหลวง และโอนทรัพย์สินทั้งสองแห่งให้เป็นของการไฟฟ้านครหลวง จึงได้ดำเนินการต่อเนื่องมา รถรางที่เปิดให้บริการกรุงเทพมีทั้งหมด 11 สาย โดยรถรางสายดุสิตเป็นสายสุดท้ายที่เปิดให้บริการวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2511 ต้องขอขอบคุณไทย PBS มากเลยครับ ที่นำละครเรื่องรถรางเที่ยวสุดท้ายมา ผมนะครับต้องขอบอกเลยว่าเกิดมาไม่ทันกับยุครถราง แต่เมื่อผมย้อนอดีตไปเห็นรถรางแบบนี้ มันมีความคลาสสิก มันมีความละมุน มันมีความสุขบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ ผมเชื่อว่าละครเรื่องนี้ท่านผู้ชมคงจะมีความสุขกับมัน ไม่ว่าเราเป็นคนรุ่นไหนก็ตาม ผมว่าเราสามารถจะเดินไปด้วยกันได้ ขึ้นรถโดยสารไปด้วยกันได้ และไปข้างหน้าด้วยกันได้ทุกคนครับ
โลกนี้ก็เหมือนเวทีชีวิตคน